เดี๋ยวเรามาเล่น Gamefree เช่นเคยฮะ วันนี้ไปดูที่เกม เป็น VR Fun House ของ ค่าย NVIDIA นะฮะ เดี๋ยวเราใช้กับตัว Oculus Rift S นะฮะ ดูว่ามันเป็นเกมงานวัดมันจะเป็นยังไง เกมงานวัด ครับหน้าจอครับ โอเค ตอนนี้ต้องบอกว่า อุ้ยอย่างนี้ว่าแล้วโดนจอใช่ไหม เซตไปไอ้บริเวณมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เดี๋ยวขอ setting ใหม่ก่อน ได้แค่ low อะเพราะว่า เขาแบบรองรับค่อนข้างจะไกลเหมือนกัน ไอ้นี่เราจับลูกบอลแล้วเดี๋ยวจะไอ้นี่แน่เลย โดนจอโดนจอป่ะพอใกล้จอป่ะ
ไก่
เอาอะไรดีอะ งานวัด มันอยู่บนโต๊ะพอดี โอ้ยไม่มีความแม่นเลยไอ้นี่มันอยู่ข้างนอกเหนือเราอะหยิบได้ปะ ลองดูโอเค ขอน เวียงไป <laughs> คือห้องมันแคบนิดนึงนี่ไงได้หมด ตอนนี้นะ มือซ้ายบ้าง ไม่โดนจ้ะ อันนี้อะไรใหญ่มาก โอ้ เวียงไม่มีความแม่นเลย ออกนอกกรอบไปนิดนึง กระถาง <laughs> โดนจอไหมเนี่ยพอ ไม่โดนอ่ะ
หนึ่ง
โอ้ยไม่โดนอีกลูกบอลอยู่ไหนหมด เดี๋ยวลองไป งานวัดตรงอื่นดู อ๋อเอาเราหยิบลูกบอลได้นี่เราใช้เลเซอร์หยิบบอลได้ นี่ไง มานี่ไงโอ้ไม่ต้องมียืนหยิบนี่หว่า โอ้ยไม่มีความแม่นเลยไปไหนหมดแล้วเนี่ยลูกบอลไม่มีแล้ว เอานี่ดีกว่า ใหญ่ โอ้ยโดนอีกอีกที เอาเนี้ย นี่ไง ลูกบอลอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยหาไม่เจอ
แล้วบอลอยู่ไหน
ไม่มีเลย ป้าหาลูกบอลไม่เจอ มีไหม มองไม่เห็นเลย อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นมีอันหนึ่งเอามา ต้องหรือว่าต้องเคลี้ยงให้หมดก่อนโอ้ไม่มีความแม่นเลย <laughs> เลยวะ มีอะไรอยู่ตรงนั้น ลูกบอลอยู่ล่าง โดนไม่โดน โอ้ย <laughs> เฮ้ยเอามันใหญ่ดีกว่า รู้สึกว่าเล็กเราจะไม่ได้ผลนะนี่ต้องมันใหญ่ โอ้ย ไกลเหลือเกิน เอาใหม่ โชกเข้าไป เดี๋ยวเหลือจานใบเดียว โชกเอาไปไหนแล้วเนี่ยเอาลูกบอลมาอยู่นี่แล้วเหรอ มาได้ไงวะ ปงเฮ้ยไม่โดนอีก เอาลูกบอลแล้วกัน เอ้ย อันนี้มันมีมันอยู่ตรงนั้นนั่นไงได้แล้วอันใหญ่ โดนไม่โดนพอ โดนไหม
โดน
<laughs> ไม่โดนอีก
โดน
มันไม่โดนวะเนี่ย ปึ้งโอ้ยไม่โดนอีก ตรงนี้ปะนี่ จบ จบไหม จบยังไง หมดแล้วนี่ เฮ้ยวิ่งไปไหนต่อ หมดแล้วนี่ครับได้เคลี้ยงไปไหน
มีให้เพียง
เอ่อตัวนี้เป็น teleport ไปงานวัดอื่นอ๋ออันนี้กลับมาที่เดิม อ๋อที่เดิม ไป next level อ๋อโอเค ใช้ปืนนะครับตัวนี้ กินเข้าไป กินเข้าไปเฮ้ยมันหมด น้ำหมด อ๋อต้องรอโชก กินเข้าไปกินเข้าไปนี่ กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไป กินเข้าไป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  กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปเยอะๆนี่ กินเข้าไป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  ไม่ออกอีก หมดซะก่อน กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไป กินเข้าไปกินเข้าไป กินเข้าไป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  กินเข้าไป ปั๊มก่อนรอปั๊มแป๊บนึง กินเข้าไป กินเข้าไปแตกแล้วปัง กินเข้าไป อันนี้ยังไม่แตกเหรอเออ กินเข้าไปจ้ากินเข้าไป โอ้เจาะมาก ไงต่อ ไปเลเวลต่อไปมีอะไร โอ้ธนูเหรอ ลูกธนูอยู่ไหน เอาเบอร์อะไรพอ เบอร์หนึ่งเหรอ
หนึ่ง
จุ้งเฮ้ยทำไมป้ายิงไม่โดนวะ
ห้า
เดี๋ยว เอาธนู
ห้า
เบอร์ห้าอยู่ไหนอะ เบอร์ห้าอยู่ไหนไม่มีมีแค่เบอร์สี่
สี่
เบอร์หนึ่งก่อนแล้วกัน จึ๊กได้แล้ว เบอร์สอง
เบอร์สอง
นี่เบอร์สองไม่เข้ากรอบ ไม่เป็นไร เบอร์หนึ่ง จึ๊กได้อยู่ เบอร์สองบน
เบอร์สองบน
จุ๊บว้าไม่โดน อะไรวะ ปึ๊บโอ้โหโดนปลายนิดเดียว นี่ อันนี้ถือว่าไม่ได้เหรอ สูงหน่อยโอเค ได้คะแนนไหมเนี่ยมันดูไกลมากเบอร์สาม จุ๊บ <laughs> ไม่โดน ต้องย้อยหน่อย นี่ โอ้โหเบอร์สี่กับมันวิ่งอ่ะเบอร์สี่วิ่ง จุ๊บได้ยังได้ เบอร์สี่วิ่งอยู่ข้างบนอ่ะทำไงอ่ะ จุ๊บ <laughs> ลูกจะหมดแล้ว ปับเอ้า อยู่ไหนอ่ะ เอามา ไปขึ้นเร็วจังอ่ะ ชุบว้าไม่โดนอีกลูกจะหมดแล้ว เรามีลูกแค่ นิดเดียวเอง ใช่ไม่โดนอีกแล้วเดี๋ยวสุดท้ายสองลูกสุดท้ายอ่ะยังไงดีอ่ะ เดี๋ยวสองลูกสุดท้ายแล้ว ต้องโดนเท่านั้น อ่าเรียบร้อย เอานู้นแล้วกันตัววิ่ง ปั๊บ <laughs> หมดลูกหมด เอาพระโถก็ต้องจุดไฟด้วยเอาใหม่เอาใหม่ ลืม ป๋าลืมมันต้องจุดไฟด้วยเหรอ เอ้ยไม่ใช่นี้ <laughs> ไม่ได้อ่านคู่มือ ต้องจุดไฟด้วย นี่ มันต้องจุดไฟด้วย นี่มังกรเลย มันถึงจะได้คะแนน นี่ เขาเรียกว่าไม่อ่านคู่มือ จุ๊บเอ้า โดนขอบนิดเดียวได้ป่าวะ ยังได้อยู่ นี่ ไฟด้วย
ไฟทำไมอ่ะ
จุดไฟป้ายจะไหม้ไปไงจุ๊บว้าว ไม่เข้าขอบเลย ได้ไม่ได้สี่คะแนนเองเหรอเนี่ย ห่วยมาก เบอร์สามนี่ เข้าป่ะ เหลือแต่เบอร์สี่แล้วไปเลยโว้ย ไปไกลมาก จัดไปเอ้ามีโดนอีกแล้ว ตรงนี้มันอยู่มุมนี้ ปึ๊บโอ้ไม่โดนนะ เฮ้ยมันโดนยากเลยนะ ตัวลงดีกว่า ปับ โดนไหม ชุบเอ้ยไม่โดนอีก อะไรวะ ปับ <laughs> ไปไหนมาเนี่ย เอานี้ก่อนดีกว่าใกล้ เฮ้ยมันเร็ว พอมันจะขึ้นมันดันเร็วซะงั้น วิ่งหนีเรา เอานู้นเลยยากอันยากเลย มันต้องวิ่งมา ปึ๊บโอ้ย ระยะไม่ได้เลยเหลือสามวันสุดท้ายแล้วดอก เพิ่งได้สี่คะแนนอะห่วยมากอะ เฮ้ยยังไม่โดนอีก หมดแล้วลูกดอกหมดแล้ว นี่ได้แล้ว พอเห็นป่ะ เหลืออีกสองอันแล้วไงจะยิงได้อะยิงตีชิ่งมัน <laughs> ไม่โดน หมดสกอร์แล้ว เราเก็บลูกที่มันอยู่ตรงนั้นได้ป่าวะไม่ได้ มันไกลเกิน หมด Tie arrow on your back ตรงไหนอะ ไม่เอาแล้ว ไปด่านอื่นเลยเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ ตีลูกโป่ง ไอ้ <laughs>
ลูกผมเก่งมากเลย
นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง โอ้ได้เหนื่อยเหมือนกัน ไปไป เฮ้ยมันเยอะจัง เฮ้ยเวลาจะหมด โอ้ย นักดาบ ได้เท่าไหร่เก้าสิบสี่เอง ทำตัวเองได้ ไปต่อ อาชุดบาสนี่ มา ต้องสองมือซะด้วยเอาเฮ้ยได้ด้วยเหรอ จุ๋ง เฮ้ยโอ้ ห่วยมาก จับ
ปั่นจักรยาน
อืม ลูกบาสชุดยากมาก เฮ้ยโอ้ นี่ไง ไม่ได้สักคะแนนเลย เอ๊ะ
ไม่ได้แน่
เฮ้ยเจอโอ้
ไม่ได้แน่เลย
อืม เฮ้ยมันไปทางอื่นน่ะ นี่ไง นี่ไงเฮ้ยได้แล้ว หนึ่งคะแนน เฮ้ยโอ้ หมดเวลาซะแล้ว ได้ลูกเดียว สองคะแนน พอ ไปที่อื่น นี่คืออะไร ทำอะไรวะ เออปลาหมึกที่ไหนอะ กดนี้เหรอ เฮ้ยมันเหนียวอะ อะไรเนี่ย เกมปลาปลาหมึก เหนียว ให้เข้าเป้าเหรอ แค่นี้ สีชมพู เฮ้ยเหนียวมาก เหนียวมาก เฮ้ยหลายอันเลย มานี่สองอันเลยเอาไหมพอ เอาป่ะเอาปลาหมึกไหม ฮี เหี้ย แล้ว มา เคลี้ยงไปเลย <laughs> ไม่ไหนวะ มานี่ ยืดมาก ยืดเลยยืดสุดๆติดมือเลย เดี๋ยวนะขอวางบนมือนี้ก่อน เฮ้ยเวลาจะหมดเหรอ ชิบแล้ว อะโถ่เอ้ย หมดเวลาแล้วไปต่อ นี่คืออะไรเกมตีหนู เฮ้ยเราจะตีโดนไอ้นี่มั้งวะ เฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่นี่นี่ไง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  ป๊าตีใกล้คอมเปล่า ครับผม
ที
เดี๋ยวโดนจอคอมไม่ใช่เลย นี่อ่ะนี่ไงนี่ไงหนูหนูหนูไงหนูไม่ใช่หนูไม่ว่าคน อ้าวหมดเวลา
ที่คนใหม่
ในยี่ ในยี่สิบตีหัวพอได้ไหม
ระบาดเจ็บ
ตีหัวพอนะ ปองปอง โยนทิ้งไปเลย ไปต่อ เกมค่อนข้างเยอะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ทำไม ต่อต่อยมวย มาเลย มาสิ <laughs> ไหนวะ เอ้ายังไม่น็อกเหรอ <laughs> มาเอ้าโถ่เอ้ยโผล่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไปเลย นี่ไงนี่ไงระวังโดนหน้าพอนะ
ไม่ต่อยกันเลย
ต่อยมันมันมาอีกแล้ว
มันเต็มมากอ่ะ
เออมาไม่ทันแล้วเนี่ย มาเลยมาเลย เอาอีกเผลอทีไรไม่ได้ เอา หมัดเดียวจอดไปเลย ยังอยู่อีก เอาไม่ไป ได้หกสิบสาม ถึงจะเหนื่อย บอกพัดลมแบบ ไปเกมต่อไป ก็เกมถือว่าใช้ได้เอ้ากดปิด เดี๋ยวย้อนกลับไปก่อน มันมีเกมอะไรก่อนหน้านี้ นี่คืออะไรอ่ะ โอ้ยยิงเหรอ เฮ้ย ยิงจาน ยิงจานยิงหม้อยิงไห โอ้โห กระจอกมากน้อง เฮ้ยเฮ้ยโดนหัวข้า แม่ โยนมาอะไรอย่างนี้แล้ว นี่ไง นี่ไง โอ้โหใจการมาโยนเล่นทั้งนั้นโอ้ยโดน เฮ้ยโดนหัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นมันเยอะไป ใจเย็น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  โอ้โหไม่โดนสักอันแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้โหโยนอะไรขนาดนี้พี่ ยิงไม่ทันแล้ว โอ้โอ้ยโอ้ย มันเร็วไปไหม โอ้ยเหนื่อย สกอร์ยี่สิบเก้าเอง ไปต่อ หมดแล้วเหรอ จบแล้ว Congratulations you score ศูนย์ สี่ เก้าสิบสี่ สอง ศูนย์ ยี่สิบ หกสิบสาม สามสิบ ไม่ได้เรื่องเลย โอเค ก็ จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับเกม งานวัดของ ค่าย NVIDIA VR Fun House เช็ดหน้าไปก่อน โอเค เดี๋ยวเจอกันอีกเกมต่อไปฮะ บาย